สวัสดีครับ มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์ของเราถามว่าผลคูณของคำตอบของสมการข้อนี้นะครับ มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ สมการที่ติดอยู่ในเครื่องหมายรูทแบบนี้นะครับ เวลาเราจะหาเนี่ย เราจะต้องแบ่งรูทสักหนึ่งก้อนนะครับ ไปไว้ทางด้านขวานะครับ จากนั้นก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง นี่คือหลักการง่ายๆเลยนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะนะครับ ตามที่ครูบอกไป แต่ทีนี้วันนี้ครูเราชวนครูชวนเรามาสังเกตตรงนี้นะครับ สิ่งที่อยู่ในรูทเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพหุนามที่ค่อนข้างยาว แต่ครูสังเกตแล้วพบว่าในรูทตัวหน้ามี สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ในรูทตัวข้างหลังก็มี สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครูก็จะสมมุติให้นะครับ ก็จะสมมุติให้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับลบ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นตัวแปรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในที่นี้ขอเอาเป็นตัวแปร m ก็แล้วกันนะครับ ให้เป็นตัวแปร m มันจะทำให้หน้าตาสมการของเราเนี่ยดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ จากเดิมนะครับเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สามสิบสี่ มันก็จะได้เป็นนะครับ root m นะครับบวก สามสิบสี่ เป็นไงฮะ ดูสั้นกระทัดรัดขึ้นเนาะนะครับ บวกกับข้างหลังนะครับ จากเดิมเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะกลายเป็น m ลบ สิบเอ็ด เท่ากับ เก้า จากนั้นเหมือนเดิมนะครับ แบ่งเครื่องหมายรูทไปให้ฝั่งขวาหนึ่งก้อน เพื่อให้น้ำหนักของสมการพูดง่ายๆก็คือแลดู balance กันนะครับ ก็คือว่าฝั่งซ้ายมีรูทหนึ่งอัน ฝั่งขวามีรูทหนึ่งอันนะครับ พอแบ่งไปฝั่งซ้ายก็จะเหลือเพียงรูท m บวก สามสิบสี่ นะครับ ขวามือก็จะกลายเป็น เก้า ลบรูท m ลบ สิบเอ็ด จากนั้นนะครับ การแก้สมการที่ติดรูทเราก็จะใช้วิธีการยกกำลังสอง แต่เวลายกกำลังสองก็จะต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายมือก็จะกลายเป็นรูท m บวก สามสิบสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง ขวามือก็จะเป็น เก้า ลบรูท m ลบ สิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง ทางด้านขวามือก็ใช้ผลต่างของกำลังสองสมบูรณ์เลยนะครับ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังนะครับ แล้วก็บวกหลังกำลังสองนั่นเอง ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครจำสูตรไม่ได้ก็ตั้งคูณสองวงเล็บได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายแน่นอนนะครับกำลังสองกับรูทเจอกันจ้าเอกันหายไปแน่นอน ฝั่งซ้ายเลยเหลือเพียงแค่นะครับ m บวก สามสิบสี่ นะครับ m บวก สามสิบสี่ อ่ะ ขวามือไล่มาเลยนะครับ เรามอง อ่า เรามอง เก้า เนี่ยเป็นหน้ามองรูท m ลบ สิบเอ็ด เนี่ยเป็นหลัง เราไล่ตามสูตรเลยนะครับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง แบบนี้เลยนะครับ บวกหลังกำลังสองนะครับ ก็จะกลายเป็น root m ลบสิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง แน่ได้เป็นแบบนี้ จากนั้นคิดเลขตามปกติเลยครับ ขออนุญาตขยับมาทางด้านซ้ายนิดนึงนะ เพราะว่าพื้นที่แลดูจำกัดซะเหลือเกินนะครับ สักครู่นะครับ ขอขยับมาประมาณนี้นะ ตามทันนะครับ นี่ ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ m บวกสามสิบสี่ ขวามือคิดเลขครับ เก้ากำลังสอง ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เก้ากำลังสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด ถูกไหมฮะ ลบสองคูณเก้าก็เป็น สิบแปด คูณอยู่กับ root m ลบสิบเอ็ด นะครับ ส่วนตัวข้างหลังตรงนี้นะครับ root m ลบสิบเอ็ด ทั้งหมดกำลังสอง ก็จะเหลือเพียงแค่ m ลบสิบเอ็ด หน้า เอ่อ หน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ เอ้ย พูดผิดเป็นเครื่องหมายบวกก็เปิดวงเล็บได้เลย ตามทันนะครับ จากนั้นครับ เราก็ต้องคิดเลข โอเคนะ รวมเลขกันให้เสร็จก่อน จะสังเกตเห็นว่านะครับ m ตัวนี้กับ m ตัวนี้สามารถหักล้างกันหายไปเนาะ เพราะถ้าย้ายไปก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ ตัวเลขสองตัวนี้นะครับ แปดสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบ ถูกไหมฮะ ลบกับ สิบแปด คูณอยู่กับ root m ลบสิบเอ็ด ขวามือก็เป็น สามสิบสี่ อ่า ไปแบบช้าๆเลยนะครับ ตรงนี้ตามทันไหมลูก ต่อไปแก้สมการนะครับ ครูขอเอาตัวนี้นะครับ มันลบอยู่ ครูขอย้ายข้ามฝั่งมาเพื่อให้เป็นบวกนะครับ แล้วก็ สามสิบสี่ ตรงนี้ย้ายไปลบ ก็จะได้เป็นนะครับ สิบแปด คูณกับ root m ลบสิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ดสิบ ลบสามสิบสี่ นะครับ ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก สามสิบหก นะครับ สามสิบหก แก้สมการย้าย สิบแปด ไปหาร เพราะนั้นฝั่งซ้ายก็จะเหลือเพียงแค่ root m ลบสิบเอ็ด ขวามือนะครับ สิบแปด ตรงนี้ย้ายไปหารกับ สามสิบหก นะครับ ก็จะกลายเป็น สามสิบหก หาร สิบแปด มีค่าเป็น สอง เกือบจบละนะครับ จากนั้นสังเกตเห็นว่าซ้ายมือยังคงมีเครื่องหมาย root ติดอยู่ ดังนั้นจะกำจัดก็โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น root m ลบสิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง ยกซ้ายก็ต้องยกขวาด้วยแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือแน่นอนครับ root เจอกับกำลังสอง อ่า root ก็จะหายไป ฝั่งซ้ายก็จะเหลือเพียงแค่ m ลบสิบเอ็ด ขวามือ สองกำลังสอง มีค่าเป็น สี่ แก้สมการครับ m ของเราก็จะเท่ากับ สิบห้า แต่ สิบห้า ตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะว่าค่า m ของเรา เราสมมุติให้เป็นอะไรครับ ให้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอากลับมาแทนตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ สิบห้า แน่นอนครับ สังเกตเป็นสมการดีกรีสอง เวลาจะแก้ต้องทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้เป็น ศูนย์ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็แยกสองวงเล็บ ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบห้า เท่ากับ ศูนย์ แยกเป็นสองวงเล็บนะครับ ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก ห้า ตรงนี้ไวเลยนะครับ เพราะว่านักเรียนน่าจะคุ้นชินมาแล้ว คูณกับ x ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์ แก้สมการครับ ตัวแรก จับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า ไปเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ห้า บวกอยู่ย้ายเป็นลบ ก็จะได้เป็นลบ ห้า สาม คูณอยู่ก็ย้ายไปหารได้ลบ ห้า ส่วน สาม นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะลูก x ลบ สาม นะครับ ลบอยู่ก็ย้ายไปบวก ก็มีค่าเป็น สาม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คืออะไรฮะ x เท่ากับลบ ห้า ส่วน สาม กับ สาม แต่โจทย์ถามหาผลคูณ ถูกไหมครับ ดังนั้นผลคูณคำตอบ ก็เท่ากับลบ ห้า ส่วน สาม นะครับ คูณ สาม สาม ตัด สาม ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่ฮะ ตอบลบ ห้า นั่นเอง ลบ ห้า ไปกาช้อยข้อไหนดีครับ ข้อขอไข่นั่นเองครับ